มาเพื่อนๆ จะมาพาดูแลไขมันในเลือดสูงหรือว่าเลือดไขมันในเลือดสูงเนาะ ไขมันเกินนี่แหละพี่น้อง สับปะรดนี่ซื้อมาก็มาปอกหัวปอกท้ายนะคะเพื่อนๆ แกะตามันออกค่ะ แล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะเพื่อนๆ แช่น้ำเกลือไว้สัก10 นาทีค่ะเพื่อนๆ น้ำเกลือนี่ก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แช่เพราะอะไร แช่ไม่ให้มันกัดปากเราเนาะ สับปะรดบางครั้งมันก็กัดปากนะ พอเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หยิบออกค่ะเพื่อนๆ หยิบออกจากน้ำเกลือนะคะ เนี่ย แล้วก็มาใส่จานไว้ค่ะเพื่อนๆ ใส่จานไว้ เนี่ย เวลาเรากินข้าวนะคะเพื่อนๆ เราก็หั่นมากิน ตีซะมื้อละสองคำสามคำเพื่อนๆ กินสามเวลาหรือจะเอาสองเวลาก็เพิ่มขึ้นหน่อยนะคะ มื้อละ2 ช้อนโต๊ะสำหรับสับปะรดนะ แต่อย่าไปกินท้องว่างนะคะเพื่อนๆ กินท้องว่างนี่จะทำให้กัดกระเพาะนะ สับปะรดมันกัด เราก็กินไปกับข้าวนี่เรากินข้าวกับอะไรเราก็กินสับปะรดเข้าไปกับเพื่อนๆ กินสับปะรดเข้าไป กินให้มันได้มื้อหนึ่งสัก2 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเช้าเย็นนะคะ ก็ให้มันได้มื้อหนึ่ง2 ช้อนโต๊ะนะคะ กินเข้าไปเลยค่ะ นี่เนี่ยมันจะล้างไขมันในหลอดเลือด เนี่ย ล้างไขมันในหลอดเลือดเรา แล้วก็ขับระบบขับถ่ายลำไส้ที่คนท้องผูกดีมากค่ะเพื่อนๆ คนท้องผูกจะดีมาก เราก็ลองทำนะคะเพื่อนๆ คนท้องผูกเนี่ยกิน แต่อย่าไปกินนะคะ อย่าไปกินสับปะรดเวลาท้องว่างค่ะเพื่อนๆ เราต้องกินเวลาเรามีข้าวหรือว่ากินกับข้าวสำหรับยายนี่กินกับข้าวเลยนะคะ หั่นมากินข้าวไปได้สี่ห้าคำก็กินสับปะรดตามสองคำแล้วก็กินข้าวกับอย่างอื่นค่ะ ล้างไขมันสุดยอดเยี่ยมมากค่ะ เพื่อนๆลองทำดูเนี่ยสับปะรดละถ้าเอาแบบนี้ต้องให้มันฉ่ำๆหน่อยนะมันถึงจะหวานหอมด้วยเพื่อนๆลองทำกินนะคะแช่น้ำเกลือก็อย่าไปใส่เยอะใส่กลางๆเนาะเนี่ยสำหรับคนท้องผูกแก๊สในท้องเยอะนี่จะดีมาก แล้วก็ไขมันในเลือดสูงสองตัวนี้เยี่ยมมากสำหรับคนไม่ค่อยเข้าห้องน้ำท้องผูกลองทำแต่อย่าไปกินท้องว่างก็แล้วกัน กินเวลาท้องเราที่มีข้าว กินยายเนี่ยจะกินกับข้าวเลยมันหอมเนาะแต่ถ้าสำหรับคนน่ะ ที่ว่ากินกับข้าวไม่เป็นก็กินข้าวเสร็จก็กินเลยสักสองสามคำต่อมื้อนะคะ แต่ถ้ากินมื้อเดียวก็กินครึ่งชิ้นไปเลยค่ะเพื่อนๆ ดีมากสำหรับลำไส้และก็ไขมันในเลือดสูงนะคะ ก็ลองทำดูค่ะเพื่อนๆ